เต้นแล้วดีใจอ่ะ ดีใจมาก คือดีใจมากคือตอนแรกอะไม่ได้คิดว่าจะเข้าไปหาพี่มิวเพราะว่าแบบคาดกับพี่มิวตั้งแต่ตอนไปคาเฟ่แล้วคือแบบว่าดีใจมากแล้วก็ขอให้พี่มิวประสบความสำเร็จแบบนี้แม่นะนะคะ
บอกว่าพี่มิวสู้ๆนะคะ
หวานใจอยากให้พี่มิวทำเพลงซิงเกิลที่สองแนวไหน
อย่างพี่พี่มิวเต้น dance อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าพี่มิวชอบเต้น
อยากให้พี่มิวทำแนวไหนเหรออยากให้พี่มิวทำแนวแบบว่าเต้นๆไปเลยแบบว่าเป็นโซโล่ไปเลย
คราวนี้อยากได้แบบเต้นเลยเพราะพี่มิวเขาเต้นเก่งมากก็เลยแบบก็เลยแบบว่าอยากให้เขา
เต้นเลยอ่ะ
dance เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำแนวแบบดีดกีตาร์ไหมทะเลไหม
คนอยากได้ dance นะ
หรอ ไม่รู้สิ
อยากได้เพราะว่าเพราะว่าพี่มิวได้โชว์ skill ในการเต้นของพี่มิว
ไม่แต่หนูว่าเนี่ยแต่หนูว่าชอบแบบละมุนละมุนอ่ะชอบแบบละมุนละมุนไปดีดกีตาร์ไป
แน่นอน อ่า อ่า
แล้วก็มีแล้วก็มีใครบางคนหรืออะไรอยู่อยู่ในเฟรมไปก็ว่ากันไปอะไร
อยากให้ใครเป็นแขกรับเชิญในซิงเกิลที่สอง
อยากให้พี่หวานใจของพี่มิวค่ะ
ก็ต้องเป็นคนของใจไหมล่ะจะเป็นใครนะเอ๊ะอักษรย่อแบบกอไก่ลอลิงไม่หาอากาศฟอฟันหรือเปล่าอย่างนี้
น้องแน่นอนค่ะอยากให้พี่มิวร้องแล้วน้องก็แรปค่ะ
แน่นอนค่ะ
คุณ MewSuppasit จงชีวีวัฒน์ครับ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสดีคัรับสวัสดีครับพี่ยุ้ย
บสวัสดีครับ ทักทายแขกผู้มีเกียรติตรงนี้รวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการก่อนดีกว่า
ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม MewSuppasit ครับ ก็ที่นี่ก็มีแต่คนที่คุ้นหน้าค่าตากันนะครับผม ดีใจมากเลยครับที่ทุกคนมา ขอบคุณมากเลยนะครับผม
คนกันเองทั้งนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่
วันนี้มีแต่คนที่รักมิวมาอยู่ที่นี่รวมถึงแฟนๆที่อยู่ด้านนอกด้วยตอนนี้นะฮะรวมถึงคุณผู้ชมที่รับชมผ่าน V Live ด้วยวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งพร้อมๆกันตรงนี้ว่าในเวลา
<laughs> ครับ
สี่โมง สิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้านาที เราจะได้รับชม เอ็ม วี นี้พร้อมกันทั่วโลก
ใช่เลยครับผม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะค่อยๆคุยกันไปก่อนนี่ประมาณกี่โมงแล้วฮะ สี่โมงสามสิบสามนาทีนะฮะทุกคนที่อยู่ที่นี่จะเป็นสักขีพยานไปพร้อมๆกันเราจะนับเคาน์ดาวน์นะฮะเพื่อดู
ใช่
เอ็ม วี ของคุณไปพร้อมๆกันนะฮะอยากรู้ เพราะมิวรู้มาว่าความฝันของมิวคือการเป็นนักร้องการได้มีเพลงเป็นของตัวเองใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับผม คือตอนแรกเนี่ย ตอนที่เข้ามาทำงานวงการบันเทิงเนี่ย ความจริงผมอยากเป็นนักร้องก่อน แต่ว่าดันจับพลัดจับผลูได้เป็นนักแสดงครับ
อ่า
ทีนี้พอเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีโอกาสสร้างซิงเกิลของเราเองได้เนี่ย ก็เลย ลองทำดูแบบเต็มที่
แล้วรู้สึกยังไงบ้างที่มีเพลงของตัวเองเออ
<laughs> ตื่นเต้น ตอนนี้ยังตื่นเต้นเลย เพราะว่าก็เป็นซิงเกิลแรกด้วยครับ แล้วก็ตั้งใจทำเต็มที่มาก เพราะว่าเราอยากตอบแทนความรักที่แฟนๆให้เรามา
อืม
เราก็เลยแบบเหมือนอยากได้เพลงเพลงหนึ่งมาเพื่อให้เขาเนี่ยใช้บอกรักกัน
อ่าโปรเจกต์นี้เริ่มต้น มาตั้งแต่เมื่อไหร่เล่าให้พี่ฟังได้ไหมฮะ
โอ้โหถ้าถ้าตอนเริ่มต้นเหรอครับ น่าจะเป็นช่วงต้นต้นพฤษภาใช่ไหมครับพี่เบนซ์ อันนี้เป็นโปรดิวเซอร์ผมครับชื่อพี่เบนซ์
โปรดิวเซอร์
ก็น่าจะเป็นช่วงเริ่มพฤษภาครับผม ก็มีการคุยกันว่าตัวคอนเซปต์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ให้ใครมาเป็นคนแต่งก็จะได้ได้พี่เอก Season ไฟว์มาเป็นคนแต่งเนื้อร้องให้ครับผม
ว้าว เออเออ
แล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บก็เริ่มอัดเสียง แล้วก็จะมาเริ่มทำ เอ็ม วี ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ครับ กับพี่ director ของผมครับ director เน็ตครับผม
นี่ Director Net ฮะต้องบอกว่าฝีไม้ลายมือเขาก็ไม่ธรรมดาจริงๆในการทำ เอ็ม วี นะฮะก็ได้สุดยอดฝีมือทั้งนั้นที่มาทำเพลงให้คุณ
ใช่ครับ
แนวเพลงล่ะเป็นแนวเพลงยังไงฮะ
แนวเพลงเป็นจังหวะ medium ครับผม แล้วก็เป็นเพลงที่เป็น positive ก็คือจะเป็นเพลงบอกรักเลย
อืม
เพลงหวานๆครับผม
ชื่อเพลงคือทุกฤดู
ใช่ครับ
Season of You ทำไมต้องเป็นแบบนี้ฮะ
อันนี้ต้องรอฟังเพลงเต็มก่อน
อ่า
แล้วเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเป็นทุกฤดูครับผม
อืมการร้องเพลงต้องบอกว่าถ้าคุณรักการร้องเพลงอยู่แล้วนะฮะเพลงนี้เพลงแรกของคุณคุณให้เปอร์เซ็นต์ความยากง่ายในการร้องในการทำเพลงนี้ได้ไหม
อืมถ้าถ้าเรื่องการร้องเพลงสำหรับเพลงนี้ ความยากง่ายเหรอครับ คิดว่าเป็นเพลงที่มีความเป็นตัวผมเยอะมาก
อ่า
ทำให้อาจจะเรื่องการร้องเนี่ยอาจจะไม่ยากมาก แต่ที่ไปยากเนี่ยจะเป็นเรื่องพวกคอนเซปต์เพลง หรือว่าการทำ เอ็ม วี เพราะว่าเราได้มีส่วนร่วมในทุกๆขั้นตอนเลย มันทำให้แบบเฮ้ยการที่แบบศิลปินเขาทำเพลงเพลงหนึ่งมาได้ เอ็ม วี ตัวหนึ่งมาเนี่ยมันมีขั้นตอนที่ละเอียดเยอะมากเลยครับ รู้สึกว่าโอ้โหแต่ละคนแบบเก่งมากที่สามารถแบบทำพวก
อืม
เอ็ม วี นี้ทำเพลงออกมาแบบแล้วมีคนฟังเยอะแยะไปหมดเลย
อืมจนในที่สุดวันนี้เราก็สำเร็จแล้ว
ใช่ครับผม
ออกมาเป็นมิวสิกวิดีโอแล้วและจะได้รับชมพร้อมๆกันในเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาทีทั่วโลกเลยทีเดียวนะฮะนะครับหนุ่ยดูคุณในใน YouTube เนาะ
ครับ
คุณปล่อย teaser ออกมาหลายตัวเหลือเกิน
ใช่มีมี teaser สองตัวครับ
มันมันมันทำไมต้องเป็นขนาดนั้นเออมันเป็นอะไรบ้าง
ก็คือตัว teaser แรกเนี่ยเราปล่อยมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ได้พอรู้ feel ของเพลง
อ่า
ไอตัว teaser แรกเราจะใส่เป็นพวกทำนองเพลงมาครับเป็น บี จี เอ็ม ก็จะได้รู้ว่าเอ้ย mood mood เพลงเนี่ยมันน่าจะประมาณนี้นะ ส่วน teaser สองที่เราปล่อยมาเนี่ยก็จะเป็น teaser ที่มีการใส่เนื้อร้องเข้ามา
ฮะ
ให้รู้ว่าเอ้ยท่อนหลักๆของเพลงเนี่ยเนื้อหาประมาณไหนครับผมแล้วก็เพื่อ lead เข้าสู่ เอ็ม วี ในวันนี้ครับ
การตอบรับจากแฟนๆเป็นยังไงบ้างฮะถล่มทลายเนาะ
ครับดีใจมากดีใจมากที่แฟนๆเนี่ยคอยให้การสนับสนุนสนับสนุนอยู่ตลอด เพราะว่าไม่ว่าเราจะปล่อยอะไรไปเนี่ยเหมือนแฟนๆเต็มที่มากก็ช่วยปั่นเทรนด์ช่วยดันเทรนด์อยู่ตลอดเลยครับผม
อืม อืมตั้งแต่ teaser เลยอ่ะ
ใช่ตั้งแต่ teaser image เลยครับมีการปล่อยรูปเสร็จภายใน
เออ ฮะ
เอ็ม วี
ฮะวันนี้คาดหวังขนาดไหนกับผลงานชิ้นแรกของเรามิว
อืมเอาเป็นว่าอยากให้อยากให้ทุกๆคนเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังไว้ว่ายังไงแต่แค่รู้สึกว่าเราเต็มที่แล้วแล้วก็อยากให้เพลงเพลงเนี้ยเป็นเพลงดีๆที่เวลาถ้าทุกคนแบบเศร้าทุกคนเหงาหรือว่าเหนื่อยๆพอได้ฟังเพลงนี้แล้วมันฮีลขึ้นแค่นี้ผมว่าก็ดีแล้วครับ
อืม อ๋อ นะฮะ ก็เชื่อว่าแฟนๆ รอคอยอยู่ เพราะนุ้ยเห็นแบบว่ากระแสมาตั้งแต่ teaser มาแล้วล่ะ ที่เขาถามกันว่าแล้วยังไงอ่ะ แล้วแล้วเพลงมันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง วันนี้จะได้รับฟังและได้ชมไปพร้อมๆกันนะฮะ เพราะว่าเป็นความตั้งใจของมิวในการเริ่มต้นทำด้วยตัวเอง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพลงทุกสิ่งทุกอย่างรายละเอียดทุกทุกอย่าง
ใช่ครับผม
เอ็ม วี Music Video ด้วยที่คุณตั้งใจทำตรงนี้
ใช่ครับ
นะฮะ ถ้าจะฝากได้กับแฟนๆ วันนี้จะบอกอะไรกับแฟนๆ บ้างฮะ
ก็กล้องไหนครับ
กล้องไหนฮะ กล้องมีมากมาย
กล้อง
อุ้ยเมื่อกี้นุ้ยถามหากล้องไม่มีใครยกมือเลยอ่ะ พี่ไม่ยกมือให้นุ้ยเลยอะตอนแรกอะฮะ กล้องนี้ฮะ กล้องนี้
กล้องนี้นะครับผมก็อยากจะฝากถึงแฟนๆทุกๆคนนะครับผมว่าอยากจะขอบคุณครับ ขอบคุณที่คอยสนับสนุนผมมาตลอดขอบคุณที่ให้ความรักให้กำลังใจผมเสมอครับเพลงเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ผมทำขึ้นมาเพื่ออยากจะตอบแทนความรักที่ทุกคนให้ครับผมก็เป็นเพลง ที่ เป็นความในใจของผมที่อยากส่งถึงหาทุกคนแล้วกันครับผม ฝากเพลงนี้ด้วยนะครับ Season of You ครับผม
นี่นะฮะ และเดี๋ยวเราจะได้รับฟังและดู เอ็ม วี ไปพร้อมๆกัน
ครับผม
ถ้าเขาดู เอ็ม วี แล้ว คิดว่าเขาจะรู้สึกยังไง ที่ได้เห็น เอ็ม วี ครั้งแรก
ไม่รู้
คุณดูมากี่ครั้งแล้วอย่างนี้ดีกว่า
โอ้ยดูเยอะมากถามพี่เน็ตผมไป double take กับพี่เน็ตด้วยดูวนเยอะมาก
อ๋อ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 
เพื่อดูว่าเราจะใช้ช็อตไหนดี
เอ็ม วี คุณเสร็จตอนไหนนะฮะ อะไรหล่นอะไรร่วง
เสื้ออะไร
อะไรร่วงคุณ
เสื้ออะไร
ทำจะ ดึงไว้ฮะ ดึงไว้
ครับผม
เอ็ม วีคุณเสร็จตอนไหน
เอ็ม เสร็จเสร็จเมื่อไหร่นะครับ
อย่าบอกว่าเสร็จเมื่อวานนี้ตอนกลางคืน
คือเราเพิ่ง grading สีเสร็จเมื่อเช้าใช่ไหม
ถามจริง
จริง
อัพโหลดทันเหรอ เรียบร้อยแล้วนะเน็ต โอเค
ๆเรียบร้อยครับ
เออ คุณไปดูมากี่รอบ เอ็ม วี
โอ้ก็คือ Double Take เนี่ยมันจะมีครั้งหนึ่งที่ผมต้องเข้าไปออฟฟิศของพี่เน็ตแล้วก็ไปนั่งดูว่าช็อตที่เราใช้โอเคหรือเปล่าแล้วเราแบบอยากใส่ช็อตไหนเพิ่มอยากปรับตรงไหนบ้างก็นั่งดูแบบหลายชั่วโมงครับ
ฮะ อืม ต้องยอมใจเขาจริงๆนะฮะ ว่าเขาลงไปดูด้วยตัวเองเลยนะ แล้วจะบอกว่าเน็ตไม่เห็นชวนพี่ไปดู เอ็ม วี พี่บ้างเลยอะ <laughs> ว่ามันมันดูได้ด้วยเหรอ ได้ใช่ป่ะ อ๋อ ตอนนั้นไม่มีออฟฟิศ ตอนนี้มีแล้ว ก็เลยชวนมิวไปดูนะฮะ พึงพอใจขนาดไหน
โอ้ยพอ คือพอใจมากครับผม
อ๋อ
ก็พร้อมที่จะปล่อยเลย
พร้อมนะ
พร้อมครับผม
เพิ่งอัพโหลดกันมาสดๆร้อนๆนะพูดกันแบบตรงๆอะนะฮะ เอาล่ะ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวก่อนที่จะไปฟังเพลงเต็มๆ ไปดู เอ็ม วี พร้อมๆกันทั่วโลกในเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีย้ำเวลานะฮะ ที่ต้องย้ำเวลาเพราะว่าจะได้รู้ว่าเวลานี้แหละที่เราจะต้องตั้งตาคอยชมเพลงนี้นะฮะ ตอนนี้ที่นุ้ยพูดถึง teaser ที่บอกว่าปล่อยออกไปแล้ว นะฮะ ไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างทำไมกระแสตอบรับถึงดีขนาดนี้ฮะ
ครับ
มิวฮะ อือหือ
นี่จะเป็นตัว teaser หนึ่งครับผม ก็คือจะได้ยิน บี จี เอ็ม
เออ
ว่าเป็นแนวไหน
เออเออเออกระแสตอบรับแฟนๆพอเราปล่อยตัวนี้เป็นยังไงตอนนั้น
โอ้ก็ก็ขึ้นขึ้นเบอร์เทรนอันดับหนึ่งครับผม
อ๋อ
ก็คือพอพอปล่อยปุ๊บก็แฟนๆก็ช่วยกันปั่น ส่วนนี้เป็นตัวสอง
อ๋อโอ้ยคุณร้อนหนาวมาทุกฤดูจริง
คือเป็น เอ็ม วี ที่ใช้ใช้ชุดเยอะมาก
ๆเชื่อฮะ
แล้วก็เมื่อกี้จะเป็นเป็นตัวสอง แต่ว่าถ้าถ้าเสียงจริงๆเนี่ยมันจะมีเสียงเป็นเสียงร้องด้วยเป็นท่อนร้องที่เป็น pre-hook
อ่า
ของของตัวเพลงครับผม
ฮะไม่ปรบมือให้สักหน่อยเหรอฮะทุกท่านเขาติดเทรนด์เทรนด์โลกใช่ไหม
ใช่ครับ
ติดเทรนด์โลกเลยนะไปตรงกลางดีกว่าไปตรงกลางดีกว่า
ชิป
นะฮะนี่ก็คือ teaser ที่ได้เราได้คุยกันไป
ครับผม
เนาะอันนั้นคือส่วนของ เอ็ม วี อะไรก็แล้วแต่ว่าไปส่วนของเพลงก็เหมือนที่มิวบอกไปแล้วว่าก็ทำกันมาแบบว่าคุยคุยนานไหมพี่อยากรู้
คุยเรื่อง เอ็ม วี หรือว่าตัวตัวเพลงครับ
คุยเพลงคุยเพลงกับพี่เบนซ์
เพลงตอนแรกโหพี่เบนซ์เราเราแก้มาเยอะมากเลยนะเพราะว่าตอนแรกอาจจะมีแบบการ miss concept ทางด้านดนตรีด้วยทางด้านเนื้อเพลงบ้างนิดหน่อยก็เลยแบบมีการปรับแก้ยันเนื้อเพลงเลยแล้วก็ต้องแบบเฮ้ยเนื้อเนื้อเพลงยังแบบอยากได้อีกแบบนึงนะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วทางพี่เบนซ์ก็ให้พี่เอกแต่งมาให้ใหม่
อ๋อ อืม
ก็อย่างตัวตัวดนตรีบางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากได้อีกแบบนึงก็เลยเข้าไปที่ออฟฟิศพี่เบนซ์เลยไปบอกเลยพี่เบนซ์ครับเนี่ยท่อนนี้ผมขอใส่เปียโนเพิ่มได้ไหมหรือใส่กีตาร์ได้ไหมอะไรอย่างงี้ก็นั่งคุยกับพี่เขาเลย
อ๋อ เฮ้ยตัวจริงอ่ะตัวจริงนะ
แล้วพี่เขาใจดี
เดี๋ยวเราได้คุยกับพี่เบนซ์กับเน็ตแน่นอนนะฮะบนเวทีแห่งนี้นะครับทำไมต้องเป็นพี่เบนซ์พี่อยากรู้
<laughs> ครับ โหเอาจริงๆนะครับตอนนั้นคือตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าพอมาถึงก็ถูกแนะนำตัวให้กับพี่เบนซ์เลยแต่พอพอตอนพอเราได้คุยกับพี่เบนซ์เนี่ยเรารู้สึกว่าเหมือนพี่เบนซ์เขามี
อ๋อ
sense ทางด้านดนตรีแบบเจ๋งมากแล้วแบบผมอยากทำงานกับเขาผมรู้สึกว่าเออเขาเก่งอ่ะพอเราเราเราได้ฟังไอเดียเขาในการแบบบอกว่าเพลงของเราเป็นยังไงแล้วก็เพลงต่อๆไปของเราเนี่ยควรจะเป็นยังไง
ฮะ อืม ฮะ
เรารู้สึกว่าเออเจ๋งมากเลยก็เลยให้พี่เขาเป็นแบบเป็น produce ของเราในการทำทั้งอัลทั้งอัลบั้มครับผม
ฮะ เขาไม่ได้คุยแค่เพลงเพลงนี้เพลงเดียวนะ
ใช่
เขาคุยถึงว่าแล้วเพลงต่อๆไปของเราจะเป็นยังไงนะฮะ
<laughs> ใช่
พี่เบนก็คงจะร้อนเงินใช่ไหมพี่
<laughs>
จะทำต่อใช่ไหมพี่จะเอาต่อนะนะพี่น้องพี่เบนก็สุดยอดฝีมือนะทำให้กับศิลปินดังๆมากมายไปหมดเหมือนกัน
พี่เบนจะไม่ทิ้งผมใช่ไหมครับ
ไม่ทิ้งนะพี่ไม่ทิ้งนะวันนี้มานะพี่นะเดี๋ยวพี่เบนจะมาโชว์มีโชว์ด้วยเนาะ
ใช่มีโชว์กับพี่เบนด้วย
เอออ่ะตอนนี้ V Live ของเรามีคุณผู้ชมมาถึง สองแสนหกหมื่น คนนะฮะเยอะมากๆเลยนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับทาง V Live นิดนึงได้ไหมฮะ
ขอบคุณมากเลยนะครับผม
นะครับเออและเรายังเหลือเวลาอีกประมาณห้านาทีได้มั้งฮะกว่าจะถึง สี่โมงสี่สิบเก้า นาทีที่เราจะได้รับชมเพลงของมิวไปพร้อมๆกันแต่ฝากแฮชแท็กคุณต้องเป็นคนฝากมิว
แฮชแท็กใช่ไหมครับผม
ใช่แฮชแท็ก Season of You Global Press ฮะ
ใช่ครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งครับผม Season of You Global Press ครับฝากแท็กนี้ด้วยนะครับผม
อ่า ช่วยกันหน่อยนะฮะเพราะว่าวันนี้อยากจะแบบติดเทรนด์ติดเทรนด์โลกหน่อยอย่างนี้เหรอฮะ
ครับ
อีกสักครั้งหนึ่งอะเนาะ <laughs> อีกสี่นาทีเท่านั้นฮะคุณตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมเพราะว่าครั้งนี้คุณไม่ได้ดูแค่คุณกับเน็ตแล้วสองคนเพราะครั้งนี้คุณจะได้ดูพร้อมกับคนทั้งโลกและไม่ใช่คนแค่คนไทยอย่างเดียวคนทั้งโลกเลยแฟนคลับคุณฮะรู้สึกไงบ้าง
และ ครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นก็ถ้าอ่าพูดอะไรดีนะก็อยากให้ทุกคนชอบแหละเพราะว่าเราก็ทำเต็มที่ทั้งทั้งตัวผมทั้งทีมสตูดิโอทั้งพี่เบนซ์ทั้งพี่เนททีมทุกๆคนเนี่ยตั้งใจทำเต็มที่มากแล้วก็รวมถึงพี่ก้องด้วยที่ช่วยจัดงานในวันนี้ทุกคนเต็มที่มากๆเลยครับก็อยากจะหวังว่าทุกคนจะชอบ เอ็ม วี ของเราครับผม
ฮะเชื่อว่าแฟนๆต้องชอบแน่นอนเพราะว่าแค่ปล่อย teaser มาก็ถล่มทลายเหลือเกินแล้วนะฮะวันนี้เรามารอลุ้นไปพร้อมๆกันว่าจะมาแรงติดเทรนด์โลกแน่นอนนะฮะนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะค่อยๆนะฮะเคาน์ดาวน์ไปพร้อมๆกันนะฮะเราจะเริ่มเคาน์ดาวน์สามนาทีเลยก็จะเกินไปนะฮะเราขอแค่ประมาณ สิบเก้าแปดเจ็ด ก็พอนะฮะ สามแสนคนดูแล้วเหรอทาง V Live เหรอฮะโอ้โห
โอ้
เห็นไหมล่ะปรบมือสักครั้งได้ไหมทุกคนเราจะทำไงให้เพิ่มขึ้นไปอีกเราทำไงดีรออีกแป๊บหนึ่งนะฮะรออีกแป๊บหนึ่งนะฮะ Twitter ตอนนี้ติดเทรนด์อันดับหนึ่งของโลกแล้วเหมือนกันนะฮะ
โอ้ขอบคุณทุกคนมากนะครับผม
อ่า ว้าวปรบมือฮะปรบมือคุณ
ครับ
แฮชแท็กคุณขึ้นเร็วมากเลยอะฮะ
แฟนๆเขาเก่งครับผม
เออฝากแฮชแท็กดีเจนุ้ย <laughs> ไม่เคยติดไม่เคยขึ้นอะไรเลยอะฮะทำไงดีเนี่ยเออก็ขอบคุณเอาจริงๆนะ
ครับ
กำลังใจที่ดีที่ดีที่สุดนอกจากแบบว่าทุกคนที่อยู่รอบตัวคุณแล้วนอกจากพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็คือแฟนๆของคุณที่มารอคุณโอ้โห เมื่อสามวันที่แล้ว
ผมยังไม่ได้ประกาศที่เลยนะสามวัน
อ๋อยังยังยังนะยังอันนั้นคือเวอร์ไปมารอเชื่อว่ามารอคุณตั้งแต่เช้าอ่ะอืม
อย่าง ครับผม
บอกอะไรถึงพวกเขานิดนึงดีไหมฮะ
ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้
แล้วก็รวมรวมรวมถึงแฟนๆทั่วโลกด้วยนะฮะ
อ่าครับผมก็อยากจะบอกไปเหมือนอย่างเมื่อกี้นี้แหละเพราะว่าคือทุกคนน่ะ ให้กำลังใจผมมาตลอดมันทำให้ผมมีแรงบันดาลใจในการทำงานต่างๆสร้างสรรค์ผลงานต่างๆแล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในแต่ละวันด้วยครับผมเพราะผมรู้สึกว่า สิ่งที่เขาให้มา มันทำให้ผมอยากแบบพัฒนาตัวเองไม่อยากย่ำอยู่กับที่
อ่า
อยากจะแบบพัฒนาความสามารถทั้งการร้องเต้นการแสดงต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อสร้างผลงานมาเพื่อตอบแทนทุกๆคน ก็อย่างที่บอกไปคือ เอ็ม วี นี้เนี่ยไอตัวเพลงเพลงนี้ Season of You เนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นครับผมก็ขอฝากเพลงนี้ด้วยครับ
อืมนะฮะ ไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้แล้วก็เป็นที่รักของคนทั้งโลกได้ขนาดนี้เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเขาไม่เคยย่ำอยู่กับที่กำลังใจที่ได้มาก็เพื่อจะเป็นแรงผลักดันในการก้าวต่อไปในอนาคตแล้วก็เราก็น่าจะได้เห็นอีกหลากหลายผลงานของมิวในอนาคตด้วยเช่นกันนะฮะ
ความรู้สึกหวานใจถึงพี่มิว
เต้นแล้วก็ดีใจอ่ะดีใจมาก คือดีใจมากคือตอนแรกอะไม่ได้คิดว่าจะเข้าไปหาพี่มิวเพราะว่าแบบคาดกับพี่มิวตั้งแต่ตอนไปคาเฟ่แล้วคือแบบว่าดีใจมากแล้วก็ ขอให้พี่มิวประสบความสำเร็จแบบนี้แม่นานนะคะ
บอกว่าพี่มิวสู้ๆนะคะ อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไป พวกเราทั้งหมดที่เป็นอะไรให้มิวเสมอค่ะ ไม่ว่าพี่มิวจะเป็นยังไง จะเจออะไรมา พวกเราก็จะคอยอยู่และคอย support พี่มิวตลอด
สวัสดีครับพี่มิวก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับการออกซิงเกิลแรกของพี่นะครับยังไงก็ขอให้พี่ประสบความสำเร็จในทางที่พี่เลือกเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันมาตลอดนะครับไปเจอนะครับ